ไอ้ เมื่อคืนนี้เองนอนที่ไหน ข้าถามว่าเองนอนที่ไหน
ข้าก็นอนกับเมียข้าสิ ถามอะไรแปลก
หืมไอ้คนฉวยโอกาส
ๆหยุด ข้ารู้ ว่าเราเป็นเพื่อนกัน แล้วโดนบังคับให้แต่งงานโดยที่เราไม่ได้รักกัน เมื่อคืน ข้าออกมานอนข้างนอก
ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็หน้าเองมันสอนี่
หรือว่าคืนนี้ เราจะสอกันดี
ไอ้บ้า โรคจิตนี่ เองนี่มัน เองนี่นะ พี่เดียว
พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้มางานแต่งของนุช เพราะพี่กลัว จะกั้นน้ำตาตัวเองไม่อยู่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เดียว เราจัดงานแต่งกันแบบง่ายๆตามที่ผู้ใหญ่ต้องการ แต่ว่านุชกับไอซ์เราไม่ได้รักกัน
จริงเหรอนุช
เดี๋ยว ขอโทษนะครับ ผัวเมียเขาจะคุยกัน
อะไรของเองเนี่ยไอซ์
นุช ข้ารู้ว่าเราสองคนไม่ได้รักกัน แต่เองไม่ต้องป่าประกาศให้คนนอกรู้ก็ได้มั้ง
แต่สำหรับข้า พี่เดี่ยวไม่ใช่คนนอก
นี่ อุ้ย ค่อยลงค่ะ
นุชพอดีพี่มีธุระพี่ไปก่อนนะ
เอ้าพี่เดียวพี่เพิ่งมาเองนะจะรีบไปไหนคะ พี่เดียวพี่เดียว
เดี๋ยว ไปค่ะเจ้านายไปค่ะ
คุณบีม
ไปดีกว่าไม่อยากอยู่เป็นก้างขวางคอคนแถวนี้
เองหมายความว่าไง
ก็หมายความตามหัวใจเองนั่นแหละ
แล้วเองรู้ได้ไงว่าในหัวใจข้ามีใครอยู่ข้างใน
ข้าไม่รู้ ข้าไม่สน แต่ที่แน่ๆ ไม่มีข้าอยู่ในนั้นแน่นอน บักจิ้งเหลน
พี่ไอซ์สุดหล่อเจ้านายวามาหาจ้า
สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดีจ้ะ
คุณบีมมีธุระด่วนอะไรหรือเปล่าครับ ถึงมาหาผมที่นี่เลย
ก็หัวใจของเจ้านายวาอยู่ที่พี่ไอซ์ไงละจ๊ะ
พอดี วาลิน
ขอโทษค่ะเจ้านาย
พอดีว่าจะให้ไอไปช่วยกวาดใบไผ่ให้หน่อย ไอว่างหรือเปล่า
อ๋อ ว่างครับคุณบีม เดี๋ยวตอนบ่ายผมตามเข้าไปนะครับ
ได้จ้ะ ขอบใจนะ ไม่ได้
โหบีม แค่50,000เอง นะนะนะบีมนะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง ถ้าวันนี้ไม่เอาเงิน50,000มาจ่ายเจ้านายฉันอย่าหวังว่าจะได้ออกจากรีสอร์ท
เดี๋ยว ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เงินคืนจากแก ฉันจะฟ้องพ่อผู้ใหญ่ เพราะพ่อผู้ใหญ่เขาเซ็นเป็นพยานในการยืมเงินของแก
ใจเย็นก่อนบีม ฉันมีเช็คเงินสดของลูกค้าอยู่ในรถ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ก็ไปเร็วๆสิ ไปสิ
ไอ้ วา รอเช็คจากเดี่ยวนะ เดี๋ยวฉันไปหาไอ้ก่อน
ได้ค่ะเจ้านาย นานไปแล้วนานไปแล้วเดี๋ยว
เอ้า บีมไปไหนอะ
ยุ่ง น้ำอะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอ น้ำบำรุงผิว บีมก็สั่งไว้
เอามานี่
นั่นมันของบีมนะ ฉันเอามาให้บีม
ฉันขอสแกนดูก่อนเพื่อแกใส่อะไรมาให้เจ้านายฉัน
เองจะลากข้ามาด้วยทำไมเนี่ย เขาจ้างเองไม่ได้จ้างข้า นี่ ข้าถามเองก็ต้องตอบ
ก็เองเป็นเมียข้า ถ้าเมียไม่ช่วยผัว แล้วผัวจะไปพึ่งใครล่ะจ๊ะ
นู่นไง มานู่นแล้วน่ะ
ไอ ไอ กินข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณบีม
ถ้าวันนี้ไอไม่รีบกลับ บีมอยากจะชวนไอ ขุดหาหน่อไม้สักหน่อย ได้ไหม
ได้เลยครับคุณบีม
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาสิ ถ้าคิดจะไปฟ้องคนอื่นแล้วก็ได้ดังทั่วหมู่บ้านแน่ ไม่ต้องรีบเดินนะที่รัก
ว้าเธอร้องไห้ทำไม เป็นอะไรหรือเปล่า พี่เดี่ยว
โกรธเหรอ พี่นึกว่าเราเป็นแฟนกันซะอีก
ไม่ได้โกรธค่ะ แต่หนูแค่ไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัว โดยที่หนูไม่เต็มใจ
อ๋อ พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออนุชพอดีบ้านพี่ทำน้ำสมุนไพรขาย นุชช่วยชิมหน่อยสิว่ามันพอไปได้ไหม นิดเดียวก็ได้นะนุชพี่จะได้ไปบอกที่บ้าน
เจ้านายคะ ว่า เจ้านาย ใครทำอะไรเธอวะ วะ
ว้า นุชอยู่ไหน
เจ้านาย ช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวมารังแกหนูค่ะ
นุช เฮ้ย
อะไรของแกเนี่ย เฮ้ย ตำรวจ ออกมานี่ออกมานี่ โถ่ย
ไอเดี๋ยวจะหนีไปไหน เดี๋ยว
นุช นุช นุชตื่นสินุช นุช อย่าเป็นอะไรนะนุช นุช นุช เองจำได้ไหม ที่ข้าเคยถามเอง ว่าข้างในหัวใจข้า มีใครอยู่ข้างใน เองไม่รู้เหรอ ว่าข้างในหัวใจข้ามีแต่เองผู้เดียว เองได้ยินไหม เองได้ยินที่ข้าพูดไหม ว่าหัวใจข้ามีแต่เองผู้เดียว
ข้าได้ยินแล้ว
แต่ข้าขอเวลาทำใจก่อนที่จะมีเองเป็นผัวก่อนได้ไหม
ได้สิ งั้นข้าขอมาจำเองก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ไอเองนี่มัน
ไหน ข้าขอกอดเมียข้าให้ชื่นใจหน่อยสิ
ไอเอ็งจะมากอดข้าทำไมเนี่ย
ก็ข้าอยากกอดเมียข้านี่
นี่ข้าบอกให้ปล่อยปล่อยเลยนะ
ข้าไม่ปล่อย
ปล่อยเลยนะงั้นข้าจะให้เอ็งนอนนอกห้อง
ไม่ปล่อย
มาแล้วเหรอคะที่รัก ทำไมวันนี้มาช้าจังหยกรอตั้งนานแน่
พอดีผมไปเอาของมาน่ะ
หรอ ที่หลังอย่าหายไปนานแบบนี้อีกนะหยกคิดถึง
ครับเขาไม่ไปไหนแล้ว
ดีแล้วอยู่กับหยกนี่แหละ
คุณหยกคะ ชุดเจ้าสาวที่คุณหยกขอเปลี่ยนได้แล้วนะคะ
วางไว้ตรงนู้นแหละ อ๋อ แล้วฉันก็ขอดูแบบใหม่อีก2 ชุดด้วยนะ เดี๋ยวสามีฉันมาจ่ายให้
ค่ะ
มีสามีอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่วายมายุ่งกับสามีคนอื่น
ว้า
อ้าวปีเตอร์ ไปนั่งก่อนดีกว่า
ไปคุณ
แหมคุณเจ้าสาววันนี้สวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีแล้วแหละปีเตอร์ที่พามาร้านเราเดี๋ยวฉันจะแนะนำชุดสวยๆให้เลย
ถ้างั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะวา
และฉันก็ขอฝากอีกอย่างด้วยนะคะ ฝากปีเตอร์เขาด้วย ถ้าเขาทำตัวไม่ดี ทำตัวไม่น่ารัก รีบบอกฉันเลยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะคอยรายงานให้
บ้านะคุณไม่มีหรอกเรื่องแบบนั้นน่ะ
อยากได้ชุดไหนเลือกเลยนะหยกเหมาทั้งร้านก็ยังได้
จริงเหรอคะ แฟนหยกนี่ใจดีที่สุดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ CVM Wedding ยินดีต้อนรับค่ะ
หรือถ้าสนใจชุดแบบไหนอยู่สอบถามได้เลยนะครับ
ไปดูชุดกัน
ค่ะ
คุณลูกค้าสนใจสูทด้วยไหมคะ
ด้วยครับ
ทางนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ
สีนี้ดูดีไหมหยก
ดูดีค่ะ ขับผิวมากเลย
เหรอ งั้นผมเลือกตัวนี้ไปก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ งั้นเราไปนั่งคุยรายละเอียดกันต่อดีไหมคะ
ได้ครับ ไปหยก
ทางร้านเรามีให้บริการเหมือน organizer เลยนะคะ ทั้งเรื่องชุด ถ่ายพรีเวดดิ้ง แต่งหน้าบ่าวสาว ทางร้านเราก็มีบริการให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ผมว่าที่นี่ก็ดีนะหยก บริการดีดูแลทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องสถานที่ล่ะครับ
ทางเราก็มี connection อยู่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจแบบไหนบอกเราได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหยกขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เออ นี่วะ เดี๋ยวฉันขอไปดูสต็อกหลังร้านหน่อยนะ
อืม คุณลูกค้าอยากได้ธีมงานเป็นโทนอะไรดีคะ
ผมอยากได้แนว earth tone นะครับ
อ๋อ
โอ้ย
เป็นไงคะวันนี้เหนื่อยไหม
โอ้ย เหนื่อยสิ
เมื่อยไหมคะ เดี๋ยวลูกหมูนวดให้ มาค่ะ
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณ
นี่ปีเตอร์
ว่า
ไปกินข้าวกันพักเที่ยงแล้วเนี่ย
เออ แกไปเลย ฉันยังไม่หิว
ปีเตอร์ค่ะ ไปกินข้าวกันไหมคะ
นี่ปีเตอร์ ทำไมแกทำแบบนี้ อีกไม่กี่วัน แฟนแกก็จะมาลองชุดเจ้าสาวแล้วนะ
ฉันไม่แคร์หรอกนะ ลูกหมูเขาไม่ได้รวยเหมือนคุณหยกนี่ คุณหยกเนี่ยเขารวยกว่าตั้งเยอะ ยังไงฉันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างเธอน่ะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันหรอก
นี่ฉันเตือนแกเพราะฉันหวังดีนะปีเตอร์
ฉันไม่สน
นี่ ถ้าแกไม่ยุ่งมากนัก ฉันจะ complain ให้แกโดนไล่ออกเลยคอยดู ไปกันเถอะค่ะปีเตอร์
ไปครับ
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ได้นะปีเตอร์
วา
ลุงหมู
ปีเตอร์เขาอยู่ไหนหรอ
เออ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ถึงว่าล่ะ ช่วงหลังๆวันนี้เขาถึงมีท่าทีเปลี่ยนไป ปีเตอร์เขาเริ่มทำไม่ดีใส่ฉัน แล้วก็ ไม่ใส่ใจฉันเหมือนเดิม
แล้วเธอจะทำยังไงต่อล่ะ
คุณพอจะทราบวันที่พวกเขาจะเข้ามาที่ร้านเองไหมคะ
เออ คุณหยกเขาน่าจะเข้ามาลองชุดอีกทีกลางเดือนหน้าน่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะ
นี่คุณปลอมมาเป็นหุ่นเพื่อมาดูพฤติกรรมผมเหรอเนี่ยลูกหมู
ใช่ ฉันว่าเราเลิกกันดีกว่าค่ะ ฉันไม่ต้องการเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายไม่เห็นค่า
ไม่นะลูกหมู ผมขอโทษ
ฉันเชื่อเสมอว่าถ้าฉันจริงใจกับใครทำดีกับใคร เขาก็จะตอบแทนฉันกลับมาแบบนั้น แต่โลกความเป็นจริงไม่ได้สอนฉัน ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
นี่คุณนอกใจผมเหรอหยก
ที่รัก ไม่ใช่นะคะ ฟังหยกก่อนนะ
ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้น คุณเอาของทุกอย่างที่ผมเคยให้คุณมาคืนให้หมดเลยนะ เราเลิกกัน
ไม่นะคะที่รักที่รักที่รักหยกขอโทษ ฉันไม่เหลืออะไรเลยแถมยังมีหนี้อีก
ลูกหมู ลูกหมู
ไม่ต้องไปสนใจเขาเลย คุณนั่นแหละ ต้องรับผิดชอบชีวิตหยกด้วย
แล้วทำไมผมรับผิดชอบด้วยล่ะในเมื่อคุณนี่แหละมาอ่อยผมเอง
เอ้า แล้วนายจะมาเล่นด้วยทำไมล่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน